ครับสวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้น้าแดนซื้อต้นไม้มาหนึ่งต้น ก็จะเอามาปลูกนะครับ จะใส่กระถางไว้ก่อน เพราะต้นไม้ต้นนี้ ในแถบบ้านน้าแดน จะไม่มีต้นไม้ชนิดนี้นะครับ มันก็คือ ต้นลำไยนั่นเองนะครับ เป็นต้นลำไย น้าแดนจะเลือกปลูกต้นไม้ ที่ทางบ้านน้าแดน ไม่มีนะครับ ในเมื่อทางบ้านน้าแดนไม่มี น้าแดนก็ เลยซื้อมาปลูก เพราะว่า ในเขตบ้านน้าแดนเนี่ยปลูกลำไยไม่ได้ ปลูกแล้วมันก็จะมีแต่ต้น มันจะไม่มีลูกนะครับ น้าแดนไปเห็นต้นไม้ต้นนี้มา ต้นลำไย เขาบอกว่า ลำไยต้นนี้ ไม่จำเป็น จะต้องไปลาดสารหรือเลือกพื้นที่ ปลูกที่ไหน ก็มีลูกหมดนะครับ ผมก็เลยซื้อมา น้าแดนก็เลยซื้อมาหนึ่งต้น เพื่อที่จะเอามาปลูก ถ้าหากว่ามันออกลูกจริง ก็จะได้ขยายพันธุ์ ต่อไปขยายเอาเองครับ เราไม่ต้องซื้อเขา หากว่าไปซื้อเขามากๆ มันก็จะลงทุนเยอะ เราจะทำแบบ ค่อยเป็นค่อยไป นะครับทำไมน้าแดนจึงเลือกต้นไม้ที่ พื้นถิ่น ไม่มีนะครับ เพราะว่า มันจะไปเกี่ยวข้อง กับการตลาด นะครับ เพราะว่าเราปลูกเองขายเอง ถ้าเราไปปลูกไม้ที่ว่า ในพื้นถิ่นมีเยอะๆ การตลาดเราก็จะสู้เขาไม่ได้ อันนี้เราไม่ต้องไปคำนึง ถึงการตลาด เพราะว่าเราสามารถที่จะ สู้เรื่องการตลาดได้อย่างสบายในเมื่อเราปลูกเอง ขายเอง อยู่ในพื้นที่ของเราเอง ไม่ได้เสียค่าขนส่งนะครับ ไม่ได้เสียค่าขนส่ง น้าแดนจะยกตัวอย่างให้ดู อย่างก็ ต้นไม้พวกนี้เนี่ยครับ เนี่ย ยกตัวอย่างให้ดูอย่างก็ไม้ด่างเนี่ย ต้นไม้ในพื้นถิ่นบ้านนาแดนไม่มี ไปซื้อมาจากที่อื่น น้าแดนก็เลยเอามาปลูกไว้แล้วก็แงะหน่อ เอาหน่อออกไปขายนี่ขายไปได้เยอะนะครับกำไร ท่วม นะครับกำไรท่วม เพราะว่าในพื้นบ้านน้าแดนไม่มีแล้วสามารถสู้ การตลาดได้ เพราะ มาจากที่อื่นเขาซื้อมา100เราก็ขาย100เขาจะมาขายอย่างเราไม่ได้ เพราะว่าเขาซื้อมา แต่ของเราสามารถที่จะขายได้ เพราะว่าเราปลูกเองก็เหมือนลำไยต้นนี้ ต่อไป ถ้าลำไยต้นนี้โตขึ้นติดลูกจริง เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่องการตลาดเราสามารถขยาย เอาเองได้เพราะน้าแดนไปเห็นเจ้าของเขาปลูกไว้เขา ทาบไว้5กิ่ง ก็เลยขอซื้อเขามากิ่งหนึ่ง เพราะว่าลูกมันจะดกมากครับตอนที่มันมีลูกมันจะดกมาก มันจะมีลูก เพราะว่าพื้นบ้านน้าแดนเนี่ยตั้งแต่อยู่มา นี่ตั้งแต่เกิดมาเลยก็ว่าได้ยังไม่มีใครปลูกลำไย แถวนี้ให้มีลูกได้ โดยที่ไม่ต้องทำอะไร แต่ว่าลำไยต้นนี้สามารถมีลูกได้เองตามธรรมชาติพอถึงฤดูก็จะออก แล้วก็ในพื้นถิ่นเราไม่มีเราสามารถสู้ทางการตลาดได้อย่างสบายๆนะครับ ก็เลยเอามาปลูกดู ถ้ามีลูกก็จะขยายพันธุ์ต่อไปสำหรับคลิปนี้ก็มีแต่เพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ